สร้อยโลตัสซื้อมาจากเทสโก้โลตัสหรือมีขายที่โลตัสหรือเปล่า จากกระแส หกสิบสอง ล้านบาท ดาราคนที่ยืมของมหาราณีเมนี่ หรือคุณเมวาสนาไปกันนั้นทำให้ใครหลายๆคนเข้าใจกันผิดไปยกใหญ่ ว่าสร้อยเส้นนี้เธอได้มาจากห้างโลตัส แต่ที่ไหนได้เป็นแบรนด์จิวเวลรี่ระดับโลกอย่าง Lotus of the Weave วันนี้ WattanaGem จะพาไปรู้จักชื่อเสียงของแบรนด์ Lotus of the Weave ที่ถูกก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่ประเทศไทย โดยลอฟบอนบูเลนชาวเยอรมัน ผู้ที่มีความฝันที่ชื่นชอบศิลปะ และผสมผสานความงดงามของธรรมชาติ รังสรรค์ออกมาเป็นเครื่องประดับกระเป๋า และของตกแต่งบ้านหลากหลายดีไซน์ที่ไม่ซ้ำใครบนโลกใบนี้ ซึ่งชิ้นแรกที่เขาได้ออกแบบคือเข็มขัดและรองเท้าของตัวเอง เพราะเขาไม่สามารถหาซื้อแบบที่ถูกตาต้องใจตามรสนิยมของตัวเองได้ค่ะ และเมื่อเขาได้สวมใส่ไปที่ไหน ก็ได้รับความนิยมชมชอบจากคนที่พบเห็น จึงเกิดการผลิตเพื่อมอบเป็นของขวัญ
Wow.
และถูกผลิตเพื่อขายแก่ลูกค้าที่ต้องการ จนกลายเป็นแบรนด์ที่รู้จักกันทั่วโลก จากสิ่งที่เขาสร้างสรรค์และการออกแบบที่ผสมผสานออกมานั้น ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ถ้านับจากคอลเลกชันรวมถึงสมบัติของเขาแล้ว เรียกได้ว่าลอฟบอนบูเลนถือว่าเป็นมหาเศรษฐีเลยก็ว่าได้ เพราะแต่ละชิ้นราคารวมๆกันแล้วหนีไม่พ้นเลขสิบหลักแน่นอนค่ะอย่างเครื่องประดับชิ้น
Wow.
masterpiece ในงานครบรอบปีที่ สามสิบแปด ของทางแบรนด์ ต้องยกให้แหวนทองคำที่เตะตาด้วย rubellite สีแดงเข้มอมชมพู ที่ประดับด้วยเพชรทรงบาแกตทรงสามเหลี่ยม และทรงกลม รวมน้ำหนัก ศูนย์จุดหกเอ็ด กะรัต ซึ่งในสมัยโบราณ อัญมณีชนิดนี้ถูกใช้เป็นเครื่องประดับสำหรับสตรีสูงศักดิ์ในราชสำนัก และยังเป็นเครื่องรางป้องกันอันตรายจากคุณไสยต่างๆ และสร้อยคอกะลามะพร้าวที่ถูกแกะสลักโดยช่างที่ชำนาญ ซึ่งลวดลายได้แรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติ ปิดทองคำเปลว ยี่สิบสี่ เค แถมยังประดับไปด้วยไข่มุกพลอยซาวไลท์ หนึ่งจุดสาม กะรัต และเพชร ศูนย์จุดสามสี่ กะรัต แถมแบรนด์ระดับนี้ยังมีลูกค้าอย่างไมเคิลแจ็คสัน เอลิซาเบธเทเลอร์ และเหล่าบุคคลชนชั้นสูง รวมถึงตระกูลขุนนางต่างๆ ที่การันตีความเป็นระดับโลกของแบรนด์ค่ะ รอบหน้าจะพาไปดูอะไรอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ